สวัสดีครับ เทคบอลไทยผงาดคว้าสองแชมป์ ศึกเวิลด์ซีรีส์มาดริดที่สเปน ซึ่งชิงเงินรางวัลรวม สามหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งล้านบาท รอบชิงชนะเลิศของทุกประเภท โดยนักกีฬาไทยผ่านเข้ามาลุ้นแชมป์สามประเภทในทัวร์นาเมนต์นี้ ประเภทหญิงเดี่ยว จุฑาทิพย์กันทรง เอาชนะ นักกีฬาอันดับสองของโลกจากฮังการีไปได้ สองต่อศูนย์ เซต สิบสองต่อหก สิบสองต่อเก้า คว้าแชมป์เดี่ยวหญิงไปครองได้สำเร็จ พร้อมรับเงินรางวัล หนึ่งพันสองร้อย เหรียญสหรัฐ หรือราว สี่หมื่นสามพัน บาท ประเภทหญิงคู่ จุฑาทิพย์กันทรงและสุภาวดีวงคำจันทร์ เอาชนะ คู่นักกีฬาจากฮังการี สองต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน สิบสองต่อสี่ และ สิบสองต่อสี่ คว้าแชมป์ที่สองมาครองได้สำเร็จ ประเภทชายคู่ ภัคพงษ์เดชเจริญ และบุญคุ้มทิพย์วงศ์ แพ้ให้กับ คู่นักกีฬาจากฮังการี ศูนย์ต่อสอง เซต ด้วยคะแนน ห้าต่อสิบสอง และ สิบเอ็ดต่อสิบสอง คว้ารองแชมป์มาครอง โดยทัพนักกีฬาไทยสามารถทำผลงานได้ สองเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงิน และ สี่เหรียญทองแดง โดยมีดังต่อไปนี้ เหรียญทองประเภทเดี่ยวหญิง จุฑาทิพย์กันทรง เหรียญทองประเภทหญิงคู่ จุฑาทิพย์กันทรง และสุภาวดีวงคำจันทร์ เหรียญเงินประเภทชายคู่ บุญคุ้มทิพย์วงศ์และภัคพงษ์เดชเจริญ เหรียญทองแดงประเภทเดี่ยวชาย บุญคุ้มทิพย์วงศ์เหรียญทองแดงประเภทชายคู่สรศักดิ์เทาสิริและ จิรติจันเลียง เหรียญทองแดงประเภทหญิงคู่ อาริยาหอมดีและจริยาศรีสวัสดิ์เหรียญทองแดงประเภทคู่ผสมสุภาวดีวงคำจันทร์ และภัคพงษ์เดชเจริญ รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมหญิง ได้แก่ จุฑาทิพย์กันทรง ผมเห็นว่าเทคบอลไทยเดินมาได้ถูกทางแล้วครับ เพราะนักกีฬาไทยใช้ทักษะกีฬาตะกร้อมาเล่นด้วย จึงสร้างสีสันให้กับกีฬาเทคบอลเป็นอย่างมากเลยครับ และจากการที่ไทยคว้าแชมป์ติดต่อกันหลายครั้งทำให้นักกีฬาไทยจึงเป็นที่น่าจับตามองมากเลยครับ และเป็นแรงกระตุ้นให้ชาติเอเชียหลายประเทศส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเทคบอลมากขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการรู้จักอย่างกว้างขวาง จนในที่สุดก็จะสามารถผลักดันกีฬาเทคบอล ให้เข้าสู่โอลิมปิกเกม ได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ